ทุกท่านครับวันนี้ Endoo Farm Rak พาทุกท่านมาเยี่ยมชมสวนของเราอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ช่วงนี้บรรยากาศ หน้าหนาวเข้ามาแล้วนะครับ แล้วหลังจากพ้นหน้าหนาวเข้าไปก็จะเข้าสู่ บรรยากาศของหน้าร้อนนะครับ ซึ่งตอนนั้นก็จะทำให้พืชที่เราปลูกนั้นนะครับ ก็จะ เหี่ยวแห้งไปด้วยนะครับ เพราะนั้นการทำระบบน้ำก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากนะครับ เพราะนั้นในวันนี้นะครับสวนเรานะครับก็ได้ ทำระบบน้ำนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อท่อนะครับ เราใช้แรงนะครับขุด เป็นคลองไส้ไก่นะครับเห็นไหมครับ อันนี้เป็นคลองไส้ไก่ที่เราขุดนะครับ จุดไหนที่มันเป็น ที่ลุ่มนะครับ เราก็บางทีก็ขุดร่องเล็กๆนะครับ เนี่ยนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำนั้นไหลเข้ามานะครับ ก็วิธีการนี้นะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องไป ซื้อท่ออะไรมาทั้งสิ้นนะครับ เราก็ขุดเองเลย นะครับเห็นไหมครับ อันนี้ก็ขุด ขุด ตรง ตามขอบของถนนนะครับ ระหว่าง ถนนแล้วก็ตรงคันดินนะครับ ซึ่งการขุดเนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้พิถีพิถันอะไรมากมายนะครับ ก็ขุดพอให้น้ำนั้นสามารถที่จะไหล มาได้นะครับ เราก็ไม่จำเป็นต้องใช้ ท่อ พี วี ซี หรือท่อระบบน้ำหยดไหลแล้วนะครับ ก็ใช้ระบบนี้เลยนะครับ ขยันขุดนิดนึงนะครับ แต่ก็ค่อยๆขุดไปนะครับ จะเห็นว่าพืชของผมเนี่ยที่ปลูกในสวนนะครับ ก็ เขียวขจีเห็นไหมครับ นี่ กล้วยก็เริ่ม ออกหนอแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น มะกรูด เราใช้วิธีการนี้ก็ได้นะครับ ก็คือใช้วิธีการขุดนะครับ ก็อาจจะไม่จำเป็นต้องขุด วกวนนะครับ อะไรขุดตรงๆก็ได้นะครับนะแต่ว่าต้องกะระยะไว้ให้ดีว่า เรา ช่วงกี่เมตรนะครับ สมมติว่าที่ตรงนี้นะครับ ระยะคันของดินเนี่ยนะครับ ประมาณ สี่ห้า เมตรนะครับ เราก็อาจจะขุดสักสองช่วงนะครับ ช่วงตรงนี้นะครับเห็นไหมฮะของผมเนี่ยจะขุดตรงช่วงทางเข้านะครับ ก็คือ ระหว่างถนนกับคันดินนะครับ แล้วก็ตรงจุดนี้ผมปลูกต้นไม้ นะครับ ก็คือปลูกต้นไม้ ตั้งแต่ทางเข้ามาใช่ไหมครับ ตามขอบ เอ่อตามขอบถนนนะครับ ทางเข้า เพราะนั้นเนี่ย ตรงจุดนี้นะครับ เราก็ขุดไปเลยนะครับ ขุดแล้วก็ เอ่อเหมือนเป็นตัว เชื่อมต่อระหว่างถนนกับคันดินนะครับ เราก็ ขุดอย่างเงี้ยนะครับเห็นไหมฮะนี่ก็เป็นห้องน้ำนะครับนะฮะ เสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่นะครับนะขุดเสร็จแล้วเราก็เปิดน้ำใส่ ให้ไหล นะครับ ให้ระบบน้ำนี่ไหล มาเองอย่างเงี้ยนะครับก็มีระบบน้ำนะครับ ท่อบาดาลนะครับก็อาจจะเปิดใส่แล้ว เอ่อเปิดใส่เลยก็ได้นะครับอาทิตย์ละ ครั้งสองครั้งก็ได้นะครับเห็นไหมครับ แล้ววิธีการแบบนี้เนี่ยครับดีมากช่วงหน้าฝนเนี่ยนะครับถ้าเกิดฝนตกมาเนี่ยนะครับน้ำก็จะไหลนะครับ กระจายไปตามร่องนะครับก็สามารถเก็บกักน้ำทำให้เกิด มีความชุ่มชื้นนะครับถ้าใครชอบ คลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากเป็นกำลังใจ ให้ช่องเราด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ Endoo Farm Rak ขอ จบไว้เพียงแค่นี้ครับสวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ